กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับซุ่มกลงล้อ EP2 นะครับผม เนื่องจากว่าไอ้เจ้าผู้สร้างหรือ Creation เนี่ยไม่มาเพราะว่ามันป่วยติดเตียงอะนะ โอเคครับผม หัวข้อในภายในวันนี้ก็คือ แต่งตัวสัตว์ที่คุณชอบนะครับผมนะ ใช่ ใครชอบสัตว์อะไรก็แต่งเป็นตัวนั้นเลย แล้วก็เปลี่ยนการนิดหน่อยนะครับผมนะ การที่จะเป็นแบบเป็นการถ่ายวิดีโอให้แบบลงเพจชุมชนนะครับผมนะ มันจะได้ง่ายกว่าครับผมนะ โอเคครับผม อย่ารีรอเลย เริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับผมผู้โชคดีในคลิปนี้ก็คือคุณเอมมี่นะครับผมนะแหมแฟนเจ้าตัวที่นอนป่วยติดเตียงอะนะ โอเค คอนเทนต์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ แล้วก็เจอกันในคอนเทนต์หน้าครับผมนะสำหรับวันนี้ไปละ กูกลับมาแล้วไอ้เปรต